คลินิกทำฟันทุกวันนี้มีจำนวนเยอะกว่าสาขา Cafe Amazon เบื้องหลังธุรกิจของเขาเป็นยังไง ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึก และให้ความรู้ที่เพื่อนๆจะสามารถนำเอาไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเองได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งในตลาดธุรกิจทันตกรรมเนี่ย มันเป็นตลาดที่หินอันดับต้นๆ เท่าที่ผมเคยสัมผัสมาเลยก็ว่าได้ครับ เพราะนอกจากจะเปิดแข่งกันเยอะมากๆ แล้วยังไม่พอ คลินิกต่างๆ นานายังต้องมาตัดราคากันแบบเลือดสาดด้วยนะครับ เพราะเราต้องเข้าใจว่าหลักๆ แล้วในธุรกิจคลินิกทันตกรรมเนี่ย ส่วนใหญ่เงินมันจะมาจากการจัดฟันทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าการจัดฟันเนี่ยถ้าเราสามารถขายได้ มันจะมีบริการอีกเยอะครับที่เราจะสามารถขายต่อไปได้อีก แล้วปัญหาที่ตามมาก็คือว่าคลินิกเกือบจะทุกที่เนี่ยเขาก็จะพยายามขายบริการแบบเดียวกันหมด หลาย ๆ ที่จัดฟันแทบจะไม่มีกำไรเขาก็เอานะครับ บางคนอาจจะมีคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณโจ้เราไม่เห็นต้องไปตัดราคาเลย เราสร้างความแตกต่างแล้วคิดราคาที่เราพอใจได้ไหม จริง ๆ ถ้าให้พูดตามเนื้อแท้แล้วเนี่ยมันไม่มีคลินิกไหนอยากจะตัดราคาหรอกจริงไหมครับใคร ๆ ก็อยากจะคิดราคาสูงๆกันทั้งนั้นแหละครับแต่ปัญหาก็คือว่าในธุรกิจเนี้ยมันทำได้ยาก เหตุผลก็เป็นเพราะว่าด้วยความที่ตลาดคิดค่าบริการจัดฟันอยู่แค่เดือนละพันกว่าบาท เราจะต้องเน้นจำนวนเคสเยอะมากๆ เราถึงจะอยู่ได้จริงไหมครับ แล้วถ้าเราจะไปเจาะตลาดบนมันมีโอกาสยากมากนะครับที่เราจะสามารถได้จำนวน เราเลยจะต้องคิดราคาที่สูง แต่อยู่ๆเราจะไปคิดราคาสูงเลยไม่ได้นะครับ เราต้องให้เหตุผลด้วยว่าทำไมเราถึงคิดราคาแพงกว่าคู่แข่ง เพราะบางคนมักจะเข้าใจผิดไงครับว่าเราจะเจาะตลาดกลุ่มที่มีกำลังซื้อ เราจะคิดราคาเขาเท่าไหร่ก็ได้ เขามีตังค์จ่ายอยู่แล้ว ซึ่งคนรวยเนี่ยเขามีเงินก็จริงนะครับ แต่เขาก็คิดเรื่องของความสมเหตุสมผลอยู่ดี ดังนั้นการที่เราจะจับคนรวยได้ เราต้องลงทุนสูงกว่าเดิมเยอะมากครับ เพราะเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ มันต้อง high-end ค่า fixed cost อะไรต่างๆ มันก็จะสูงไปด้วยครับ เพราะอย่างเรื่องทำเลคลินิกเนี่ยเราก็ต้องไปอยู่ในโซนที่คนรวยเขาอยู่และใช้ชีวิตกันจริงไหมครับ ซึ่งในโซนพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีค่าเช่าถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าการที่เราจะจับตลาด mass กับตลาด high-end เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับที่หลายคนคิดครับ บางคนก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ไหม ซึ่งในธุรกิจนี้ผมบอกเลยนะครับว่าวิธีการสร้างความแตกต่างมันค่อนข้างจะจำกัดครับ เพราะด้วยความที่มันมีความน่าเชื่อถือของหมอเข้ามาเกี่ยวด้วย วิธีการที่เราจะสามารถสร้างความแตกต่างได้ มันก็จะแคบลงไปด้วยครับ ถ้าเราจะเล่นเกินไปก็ดูไม่น่าเชื่อถือ จะจริงจังเกินไปคนก็ไม่อยากจะดู ถ้าเราไปเน้นแบบสายกลางเนี่ยมันก็ดูน่าเบื่อ เพราะหมอในตลาดก็สายกลางกันทั้งนั้น ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ให้ความสนใจหรอกครับ แล้วถึงแม้เราจะสามารถสร้างความแตกต่างได้ในออนไลน์ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าไม่เกิน 1 เดือน หมอคนอื่นๆเลียนแบบเราแน่นอนครับ ยิ่งถ้าเป็นพวกวิดีโอสั้นเนี่ยก๊อปปี้กันง่ายมากๆ ดังนั้นการที่เราจะไปพุ่งเป้าสร้างความแตกต่าง เพื่อจะเอาเหตุผลเนี่ยมาเป็นตัวที่เพิ่มมูลค่าให้กับเราได้ ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมากครับ สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่คุ้มกับความเหนื่อยด้วยซ้ำบางคนอาจจะคิดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ งั้นเราหาจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา แล้วดันแบรนด์เข้าตลาดดีไหม ซึ่งจุดเด่นหรือจุดขายที่มันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยในตลาดนี้มันหาได้ยากมากครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเงินส่วนใหญ่มันอยู่ที่การจัดฟัน ไม่ว่าจะจัดแบบเหล็กหรือแบบใสก็เถอะครับ คลินิกที่ชูความเด่นในด้านนี้มันก็เยอะจนล้นตลาดอยู่แล้ว และด้วยความที่มันไม่ใช่เคสรักษาเนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้มีความอยากที่จะจ่ายสูงขนาดนั้นครับ ถ้าเราไม่ได้มีรีวิวที่แย่จริง ๆ ลูกค้าก็จะเลือกไม่ถูกอยู่ดีครับ แล้วถ้าเขาเลือกไม่ถูกเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ส่วนใหญ่ในตลาดก็จะลดแลกแจกแถมเหมือนกับที่เราเห็นปัจจุบันนี่แหละครับ ซึ่งในสภาวะการแข่งขันแบบนี้มันเป็นอะไรที่หินมากๆเลยนะครับ เพราะในสายตาของลูกค้าคลินิกมันเยอะแยะเต็มไปหมดจนเขาแยกไม่ออกว่าอะไรคืออะไรครับ ซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าในธุรกิจนี้ไม่มีข้อดีเลยนะครับ เพราะมันก็คือธุรกิจทั่วไปที่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเหมือนกันสำหรับธุรกิจคลินิกทันตกรรมเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าเราจะสามารถรักษาลูกค้าในระยะยาวได้ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากครับ เพราะสมมุติว่าถ้าลูกค้ามาจัดฟันกับเราแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะย้ายเคสมันไม่ได้มีสูง ขนาดหลายๆ คนย้ายไปอยู่ในพื้นที่อื่นแล้ว ก็ยังต้องเดินทางมาทำกับเราอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ลูกค้ามาครั้งหนึ่งเราจะสามารถรักษาเขาไว้ยาวๆ 2 ปีถึง 4 ปี มันไม่ใช่เรื่องที่ยากนอกจากเราจะทำแย่จริง ๆ อันนั้นก็ต้องว่ากันอีกทีครับ ดังนั้นในธุรกิจคลินิกทำฟันเนี่ยการที่เราจะสามารถคาดการรายได้ มันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆ ถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นๆครับแล้วด้วยความที่มูลค่าต่อหัวของลูกค้ามันสูง ถ้าเราจะต้องอัดงบการตลาด มันก็ไม่ใช่อะไรที่แปลกครับ แล้วถ้ามาดูเรื่องของการลงทุนในธุรกิจคลินิกทันตกรรมเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสมัยนี้มันไม่ได้ลงทุนเยอะเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะครับหลักๆ แล้วมันก็จะมีเหตุผลอยู่ 2 อย่าง 1 ก็คือเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ 2 ก็คือเรื่องของตลาดโดยรวมครับเพราะอย่างเรื่องเครื่องมือเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแต่ก่อนที่เราต้องไปซื้อเครื่องมือจากต่างประเทศมา มันมีราคาสูงมากนะครับแต่ทุกวันนี้มันมีเครื่องมือของจีนที่มาตีตลาดในประเทศเรา เขามีฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกับที่เราเคยซื้อ แต่ราคาถูกกว่าเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ มันไม่ใช่อะไรที่น่าปวดหัวเหมือนแต่ก่อนแล้วครับแล้วถ้าเป็นเรื่องที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของตลาดโดยรวมเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ายิ่งถ้าเราลงทุนสูงมาก มันยิ่งจะเจาะตลาด mass ไม่ได้นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเหตุผลก็เป็นเพราะว่าในตลาด mass เนี่ยคนมักจะกลัวว่าคลินิกมันราคาแพง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปแต่งร้านจัดหนักจัดเต็มลูกค้าไม่กล้าเข้าเลยด้วยซ้ำครับดังนั้นคลินิกทันตกรรมสมัยเนี้ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าเราอยากจะเจาะตลาดกลุ่มไหน แล้วเราก็จะต้องแต่งร้านไปตามทิศทางนั้นครับดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยเรามีเงินลงทุนแค่ 2-5 ล้าน เราก็สามารถทำคลินิกขึ้นมาได้แล้วนะครับแล้วถ้าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาของธุรกิจนี้เนี่ยหลักๆ แล้วมันก็จะหนักไปอยู่ 3 อย่างนะครับ1ก็คือค่า DF หรือค่ามือหมอ 2 ก็คือค่าพนักงาน และ 3 ก็คือค่า Fixed Cost อะไรต่างๆนานาครับซึ่งเรื่องค่ามือหมอเนี่ยปกติเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้จากเคสนั้น หรือเป็น rate ที่ fix ก็ได้นะครับมันแล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีไหนเพื่อจะดึงดูดหมอให้อยู่กับเราได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่าหมอเก่งๆเนี่ยเขามีความสามารถมากพอที่จะไปเปิดคลินิกเป็นของตัวเองได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรื่องของค่ามือหมอเนี่ยถ้าเราอยากจะได้คนเก่งๆมันก็จะต้องดึงดูดหน่อยครับแล้วถ้าเป็นเรื่องที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของพนักงานเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าในธุรกิจนี้หาคนเก่งๆมาช่วยงานไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับเพราะคลินิกโดยทั่วไป เขาไม่สามารถโตตามตำแหน่งหน้าที่ได้อยู่แล้ว ต่อให้ทำงานเป็น 10 ปี อย่างเก่งก็เป็นได้แค่ผู้จัดการครับ เพราะในคลินิกมันมีตำแหน่งแค่นี้ไงครับ ดังนั้นเรื่องของค่าพนักงานเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 25,000 บางคลินิกอาจจะให้เยอะกว่านี้ เพราะเขามีค่า incentive อันนั้นก็ต้องว่ากันอีกทีครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ 3 นั่นก็คือเรื่องของค่า fixed cost อะไรต่างๆนานา เช่น ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่า อะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ธุรกิจนี้เราจำเป็นจะต้องทำให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อย เรื่องของการลงทุนและการหาทำเล มันก็จะต้องพิถีพิถันนิดนึงครับ โดยเฉลี่ยแล้วค่าเช่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 75,000 จนถึงหลักแสนได้เลยนะครับ อย่างลูกค้าผมคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะได้ทำเลอยู่แถวสี่แยก ให้คนผ่านไปผ่านมาเห็นตลอด ค่าเช่าก็จะเกิน 200,000 บาทต่อเดือนไปเลยครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นเล็กๆน้อยๆ เช่น วัสดุสิ้นเปลืองอะไรต่างๆนานา ผมไม่เอาเข้ามาคำนวณนะครับ เพราะค่าใช้จ่ายมันไม่คงที่อยู่แล้ว แล้วถ้าเรามองถึงอนาคตในธุรกิจนี้เนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าความต้องการของธุรกิจนี้ในตลาดมันทรงๆมานานแล้วครับ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับจำนวนของคลินิกมันเพิ่มขึ้นทุกปี อารมณ์เหมือนกับว่าตอนนี้คลินิกเขากำลังแย่งปลาในบ่อที่มีจำนวนเท่าเดิม แต่มีคนมาแย่งเพิ่มเยอะขึ้นครับ ซึ่งนี่แหละครับคือสภาวะการแข่งขันในธุรกิจคลินิกทันตกรรม นี่ผมมองหลักๆ แค่ในส่วนของการจัดฟันเท่านั้น เพราะทุกวันนี้ในประเทศไทยเราก็จะหนักแค่ตรงนี้ครับ ถ้าในอนาคตมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ผมมองว่าผู้เล่นในตลาดปัจจุบันลำบากแน่นอนครับ นอกจากในอุตสาหกรรมโดยรวมเราจะช่วยปลูกฝังให้คนเข้าคลินิกทันตกรรมในเชิง preventive care มากยิ่งขึ้นเนี่ย แบบนี้ผมมองว่ามันเป็นการเพิ่มความต้องการในตลาดนะครับ เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมีน้อยคนมากนะครับที่จะมีสุขภาพฟันที่ดีมาตั้งแต่เกิด และดีแบบนั้นไปตลอด ถ้าเขาให้หมอเช็คดู โอกาสที่จะเจอปัญหามันมีสูงครับ แต่ในประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่ได้ปลูกฝังให้คนไปตรวจแบบนั้นอยู่ตลอดนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาจริง ๆ เขาก็ไม่เข้าไปหาหมอฟันจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นตลาดส่วนใหญ่มันก็ไปอยู่ที่การจัดฟัน แล้วเกือบจะทุกคลินิกก็ไปออกกันอยู่ตรงนั้นครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมมั่นใจว่ายังไงก็ลำบากครับ แล้วถ้าเป็นมุมมองของกลยุทธ์การตลาดเนี่ยเราจะต้องทำยังไงคำถามเนี่ยผมเจอเยอะมากนะครับ เพราะผมมั่นใจว่าคนที่อยู่ในธุรกิจนี้เขาก็ตันๆกันมาเยอะแล้ว ด้วยความที่การแข่งขันมันเป็นแบบนี้ สภาพตลาดอะไรต่างๆนานามันไม่ได้เอื้ออำนวย มันเลยค่อนข้างจะจำกัดนะครับ แต่หลักๆ แล้วผมอยากให้เพื่อนๆจำไว้อยู่ 2 อย่าง 1 ก็คือประชากรหมุนเวียน และ2แล้วก็คือการตลาดบอกต่อแบบแนบเนียนครับ อย่างถ้าเป็นเรื่องของประชากรหมุนเวียนเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมมันถึงสำคัญ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคนที่จัดฟันแล้วโอกาสที่เขาจะกลับมาจัดอีกหลาย ๆ รอบเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับพวกที่ทำจมูกไปแล้วเขาไม่ชอบทรง แล้วกลับมาแก้อีกรอบ ในธุรกิจเนี่ยถ้าจัดฟันแล้วก็แทบจะจัดไปเลยครับคำว่าประชากรหมุนเวียนในทำเลของเรามันเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นม มากๆ เพราะเราต้องมั่นใจนะครับว่าในทำเลของเราเนี่ยมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆครับซึ่งผมเห็นหลายๆ คนไปเปิดอยู่แถวๆตามชุมชนแบบนี้เสร็จเลยนะครับเพราะในชุมชนเนี่ยประชากรมันหมุนเวียนน้อยมากๆ เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำธุรกิจคลินิกทันตกรรมเนี่ยเราต้องจำให้ขึ้นใจนะครับว่าทำเลของเราต้องมีประชากรหมุนเวียนที่ดีครับถ้าไม่อย่างนั้นเราแพ้ไปเกินครึ่งแล้ว แล้วถ้าเป็นเรื่องของการตลาดบอกต่อเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่าในธุรกิจคลินิกทันตกรรมมันเป็นสิ่งเดียวที่ได้ผลมากที่สุดเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเหตุผลก็เป็นเพราะว่าคลินิกมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดลูกค้าตัดสินใจไม่ได้ไงครับเขาก็เลยต้องไปถามเพื่อนๆของเขาว่าเคยทำที่ไหนมาแล้วมันดี คนก็จะแห่ไปทำที่นั่นแหละครับถ้าจะเป็นการยิง ad อะไรต่างๆนานามันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้ แต่มันไม่ใช่วิธีที่ได้ผลมากที่สุดครับแล้ววิธีการบอกต่อมันไม่ได้มีแค่การไปพูดกันปากต่อปากนะครับแค่เขาเดินหรือขับรถผ่านคลินิกของเรา แล้วเห็นว่ามีคนนั่งรอเยอะๆเนี่ยแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นการบอกต่อเหมือนกัน เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเขาจะคิดไงครับว่าคลินิกของเราเป็นคลินิกที่ดี ถ้าไม่ดีทำไมมันต้องมีคนมารอเยอะแยะมากมายจริงไหมครับซึ่งนี่แหละครับมันคืออีกอย่างหนึ่งของการบอกต่อเหมือนกัน ในการตลาดเนี่ยเราเรียกมันว่า social proof นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังเป็นคลินิกใหม่จริงๆ ยังไม่มีการบอกต่อมากเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มีคนมานั่งรอเยอะๆครับสุดท้ายเนี่ยถ้าจะถามว่าธุรกิจคลินิกทันตกรรมเป็นอะไรที่น่าทำไหมส่วนตัวผมมองว่าเป็นคำถามที่ตอบยากมากครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าความต้องการของตลาดอย่างที่ผมพูดไปมันไม่ได้สูงขึ้น มันทรงๆมานานแล้ว แต่ผู้เล่นในตลาดเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ สภาวะแบบนี้มันมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นตลาดล่างกลางบน มันก็อัดแน่นกันจนไม่มีที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลงทุนทำธุรกิจนี้จริงๆ ผมมองว่าเราจะต้องไปวิเคราะห์ว่าตัวเราเองเนี่ยมีความได้เปรียบทางการแข่งขันอะไร ถ้าเราไม่ได้มีความได้เปรียบอะไรเลย เราเหมือนคนอื่นในตลาดเนี่ยโอกาสที่เรากระโดดลงไปแล้วเจ็บตัวเนี่ยมันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจแบบไหน ผมก็อยากจะให้ลองคิดดูดีๆ และสุดท้ายผมก็ขอให้โชคดีนะครับ